สวัสดีค่ะวันนี้อิงพาทุกคนมารู้จักกับชุดตรวจโควิด19 s ทสแลคพีตาซึ่งชุดตรวจโควิดชนิดนี้นะคะเป็นแบบ2 in 1ค่ะสามารถตรวจได้ทั้งน้ำลายแล้วก็สารคัดหลั่งในชิ้นเดียวค่ะมาเริ่มที่วิธีการใช้งานแบบตรวจสารคัดหลั่งในโพรงจมูกนะคะขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะโดยในชุดจะประกอบไปด้วยถุงกระดาษเก็บน้ำลาย1ชิ้นหลอดดูดของเหลว1ชิ้นหลอดเก็บน้ำยาสกัดและน้ำยาสกัด แผ่นทดสอบ1ชิ้นไม้ก้านสัลี1ชิ้นขาตั้งอุปกรณ์เจาะรูด้านหลัง1ชิ้นและคู่มือภาษาไทยค่ะส่วนขั้นตอนในการตรวจแอนติเจนในโพรงจมูกก็ง่ายมากๆเลยนะคะเริ่มด้วยข้อ1ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์ค่ะ ข้อที่2นํนำชุดตรวจและอุปกรณ์ต่างๆมาเตรียมไว้ให้พร้อมก่อนการทดสอบข้อที่3นํนำแผ่นทดสอบออกจากถุงบรรจุนำหลอดน้ำยาสกัดมาใส่ในแท่นวางและหยอดน้ำยาสกัดลงให้หมดค่ะ ใช้ไม้พันสำลีปลอดเชื้อเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกนำไม้พันสำลีที่เก็บตัวอย่างแล้วใส่ในหลอดน้ำยาสกัดหมุนผสมให้เข้ากันอย่างน้อย10ครั้งปิดฝาหลอดสกัดแล้วเขย่าให้เข้ากันแล้วหยดตัวอย่างลงไปที่ช่องรับของเหลวบนแผ่นทดสอบจำนวน3มหยดในลักษณะตั้งฉากกับแผ่นทดสอบโดยระวังอย่าให้เกิดฟองนะคะและข้อสุดท้ายข้อที่4อ่านผลทดสอบภายใน1 0 1ถึงนาทีค่ะ interpreting the r e s u l t หรือการอ่านผลตรวจแถบตรวจจะมีจุดสังเกต2จุดคือ C และ T หากขึ้นแถบสีแดง2ขีดที่จุด C และ T หมายถึงผลบวกติดเชื้อหรือ positive ให้ตรวจซ้ำโดยวิธีการ RT-PCR หากขึ้นที่จุด C จุดเดียวหมายถึงผลลบไม่ติดเชื้อหรือ negative ให้ตรวจซ้ำภายใน3 5วันค่ะและหากขึ้นที่จุด T จุดเดียวหรือไม่มีแถบสีแดงขึ้นเลยหมายถึง การตรวจนี้ไม่เป็นผลไม่สามารถแปลผลได้ให้ใช้ชุดตรวจใหม่ตรวจซ้ำค่ะหลังการทดสอบควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชือ้อขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้วใส่ชุดตรวจลงในถุงพลาสติกรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆลงในถุงพลาสติกทำลายของเสียโดยการเติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงบนชุดตรวจปิดปากถุงให้มีชิดเขียนบนหน้าถุงให้ชัดเจน ว่าชุดตรวจโควิด1 9ทิ้งรวมกับขยะอื่นๆหรือหากมีถังขยะสีแดงสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อควรทิ้งลงในถังขยะสีแดงนะคะและนี่คือวิธีการใช้งานชุดตรวจโควิด1 9 t เทสต์ลบกีก้านะคะหากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนสำหน่ายทั่วประเทศค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ